ครับ สวัสดีครับ ผมอาม ศุภชัยใจเด็ดครับ อาตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดปัตตานีครับผม ก็เริ่มเล่นฟุตบอลฝึกซ้อมฟุตบอลจริงๆ ตอนอายุ เจ็ด ขวบครับ ก็กว่ากว่าจะขึ้นกว่าจะขึ้นมามา มาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ มันก็ ผ่านความยากลำบากผ่านอุปสรรคหลายอย่างที่ที่ที่กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในในเมืองหลวงเลย มันก็มี ความ ยากลำบากหนึ่งคือครอบครัว พ่อแม่ที่เราต้อง เดินออกจากบ้านมาอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็น สิ่งสำคัญแล้วที่เราต้องต้องคุยกัน แล้วก็หนึ่งเลยคือ ครั้งแรกคือพ่อกับแม่ไม่อยากให้ เราเนี่ย ห่างไกลจากที่บ้าน ครับ สวัสดีครับ ผมอาม ศุภชัยใจเด็ดครับ อาตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดปัตตานีครับผม ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต RBAC ครับผม ชั้นปีที่สี่ครับ คณะ บริหารการจัดการสาขาการจัดการครับ ก็เริ่มเล่นฟุตบอลฝึกซ้อมฟุตบอลจริงๆ ตอนอายุ เจ็ด ขวบครับ แปด ขวบก็พอดีที่บ้านมีพี่ชาย สาม คน แล้วก็รวมถึงพ่อด้วย สนใจในกีฬาฟุตบอลด้วย แล้วก็ทำให้เราซึมซับจากพี่ทั้งสองคน ก็เล่นมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ ที่บ้านเป็นแฟนแมนยูด้วยครับ ก็เลยก็เลย ชอบใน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 ทีมแมนยูด้วยครับ เป็นสาวกของผีแดง ผมเชื่อว่าความฝันของนักกีฬาทุกคนอ่ะ ในในในกีฬาอาชีพอะไรเงี้ยก็อยากจะติดทีมชาติชุดใหญ่กันทุกคนอะไรเงี้ยครับ แต่เป้าหมายเป้าหมาย หลังจากที่ติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วมันก็ มันก็มี มีเป้าหมายใหม่ที่ที่ที่เราอยากจะอยากจะทำอยากจะหาความท้าทายอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผมอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมก็ พยายามโฟกัสกับทีมบุรีรัมย์พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจ ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เล่น ในนามสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันก็มันก็มีเป้าหมายจริงๆเป้าหมาย ที่อยากจะไปค้าแข้งต่างประเทศอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็มีครับแต่แต่มัน ยังต้องรอเวลาอยู่ต้องต้องต้องยังพัฒนาตัวเองต่อไปก็พยายามโฟกัสกับทีมบุรีรัมย์ให้ได้มากที่สุดครับ
เปิดมาเที่ยวนี้มาถึงแล้วครับโอ้โหศุภชัยหนึ่งหนึ่งตีเสมอได้
ก็กว่ากว่าจะขึ้นกว่าจะขึ้นมามา มาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้มันก็ ผ่านความยากลำบากผ่านอุปสรรคหลายอย่างที่ที่ที่กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับถ้าไม่มี จิตใจหรือหัวใจที่แข็งแกร่งจริงๆมันมัน มันยากที่จะผ่านมาอะไรเงี้ยครับผมก็ ผมก็สัญญากับพ่อกับแม่ว่าผมก็ขึ้นมาก็อยากจะตั้งใจฝึกซ้อมอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพอยากจะทำให้ครอบครัว มีความสุข มีภูมิฐานที่ดีขึ้น จากที่ ไม่มีอะไรเลยก็อยากจะให้มันมีเหมือนกับคนอื่นเขา ครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นความฝันที่ที่ที่ผมอยากจะ ให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ มีฐานะที่มั่นคง แล้วก็มันก็เป็นอาชีพฟุตบอลที่ที่ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็เลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเราได้ครับ อย่างการเรียนใช่ไหมครับก็พยายาม เวลาว่างจากการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับก็พยายามหาเวลา เข้ามามหาลัยเข้ามาติดตามงาน จาก เพื่อนที่ที่ในในในห้องครับอะไรเงี้ยก็พยายามติดต่อกับอาจารย์ ในในในเรื่องของ ของรายงานในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ครับก็พยายามติดตามอยู่เสมอแล้วก็พยายามเข้ามามหาลัยในวันที่ มีพักในการฝึกซ้อมก็ จะมีการนัดกันแล้วก็มาหาปรึกษากับอาจารย์ครับอยู่เรื่อยๆถึงจะเล่นกีฬา ถึงจะเล่นกีฬาอาชีพหรือจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็การเรียนมันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ ทำให้ ทำให้ครอบครัวได้ภาคภูมิใจทำให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจมันมันมันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นการตอบแทน บางสิ่งบางอย่างให้ให้ให้พ่อแม่เราภูมิใจครับ ก็อยากให้น้องๆสู้ๆแล้วก็ ตั้งใจพยายาม ดึงมันให้ไปควบคู่กันให้ได้ครับ